มาเมื่อนี้ก็เป็นเหมือเงินออกเมื่อนี้ัวหนากิดชิพาไปเที่ยวแล้วก็าพาไปเหตุบุญนำเมื่อนี้คนในฟาร์มก็ออกมาเกือบเบิดจนเต็มถ่ายกระบะัหวหนาก็เลยเอารถเก่งออกมาอีกคันหนึ่งขอยก็เมียก็ได้ขี่รถเก่งเมื่อนี้เพราะว่ากระบะมันเต็มตอนนี้ก็มาหอดวัดแล้วน,ะนี่ก็เป็นคนมาลงกันคน,นลายคนอยู่หลังจากที่มาหอดวัดแล้วตอนนี้พวกก็ส่วนกัน เขามาไหว้พระเพื่อมาขอพรให้มีแต่สิ่งดีๆเขามาในชีวิตบรรยากาศในวัดก็มีคนมาลลยเติบเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะหล,หล,นะลังจากไหว้พระแล้วพวกเาก็พากันมาเบิ่งเตาตัวเป็นเหลี่ยงไว้ยู่ในวัดเนาะลูกสาวขอกะเมพ์่นกระมวนแห้งเนาะเดวมาเที่ยวมือนี้หลังจากเบิ่งเตาแล้วน้องก็มาส่วนยางเขาใหยางมาหล้คราวหนึ่งก็มานั่งฟักยูก้อนใหม่อยู่ทางล่างเมียขอก็สชีมี เด <ITA> ็กน like, ้อยมันเรียนดนตรีโซเนาะคือสิเป็นนเหียนนี่แหละใช้บ้างบรรยากาศอย่างมาใกล้เติบกันอย่างได้ยินเชียงเพลงเยูะเนาะตอนนี้ผู้คอยกำลังสิบหากันเข้าไปเบิ่งหูปันปัญยาอยู่ทั้งในอีกคนเนาะแต่ว่าระหว่างทางเมียขอเก็นคนยนเรียนเพิ่นก็เลยกลองยน่นเรียนเบิร์นเนาะก็ตามมันแล้วเนาะ คอยกับฝนก็เลยเดี๋ยวมันยุนเรียนตอนนี้อคอกาบไ้หนองได้ขีดไปขอยก็หยุนเขาเรียนหนึ่งส่วนฝนก็หยุดเขาก็เรียนเลยนาะหลังจากหยุนเรียนแล้วแล้วก็ชิฟ้ากันเขาไปในเนาะทางเขาก็ชิมีป่ายแค่หนอว่างหน้าขลาดมาเสียทีทางเขาไปกระชิเป็นน้องแล้วก็ชิมีกั้วใจแบบนี้เขาไปเลยเนาะเขามาหอดทางไหนก็ชิมีถำมีอน,นี้เนาะคนอยู่ไหนกระชิไลกว่าคนอยู่นอกเพราะว่าส่วนไล่หมมอบา,า,ายอยืนนี่ไล่กลัว ตอนนี้ขอยกำลังสิเขาไปไหว้พระอยู่ในธรรมเนาะนาธรรมกระชิมีป้าเขียนวาว่างนะค่ะเขามาในธรรมอากาศกระเย็นน่นดะินเนาะแล้วก็ในนี้รชิมีหูป,ปันพระหูป,ปันพญานาอยู่ในธรรมคนก็ไล่เนาะมีแต่หนักท่องเที่ยวมูวเขามาทายหูเขามาไหว้พระบรรยากาศในธรรมกระชิประมาณนี้เนาะตอนนี้ขอยก็เมียก็ไหว้พระอยู่เนาะ ลูกเศร้าขอกระมวลแน่เนาะบึงเพลินฝนเบิงบึงเพลินขาดเลี้ยวหันเลี้ยวหนีเน,นาะฝนบ่เคยเห็นตั้งจากวายผ่าแล้วบอกระชีพ่ากันดอ,อกเลยเนาะปกติชีบอกทางเก่าสีออกทางใหม่เลยเพราะว่าเพลินวายออกทางเก่าออกมากทางนี้กระชมีบอลให้นั่งแล้วกระชมีหูปันงูหูปันพญานาคทางนี้เนาะอยู่ดีกระเชียนคนมาถ่ายหูปลายเตนะิบเนาะหลังจากยางออกมองมาได้บอกระชาพากันไปเบิ่งหูปันพญานาคอีกเนาะ ตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะหูปันพญายนาคอยู่นี่ก็จะมีคนมาไหวา้ไล่เติมเนาะลูกสาวก็เติมเต้นแหงน,นอนหูปันพญายนาคคนก็ลองเอามือลูบเบื้องเบื้องบงนนะหลังจากพักกันเบื้องหูปันพญายนาคแล้วก็ชิพากันดอกเนาะนี่ก็จิเป็นห้างพญายนาคตรงยาและมือเห็นว่าแล้วก็จิมีคนมาหลอดปู่หอยก็มาหลอดชื่อกันเนาะ แต่บัวมาหลออเท็ยนยังยีบอลน,นี้ก็ตําแห้งเนาะขอจนได้ขาดเน่าุเกือบสรงขาดดาบเบิ้งนี้เนาะน้องขอสิหลอดมานําลังเนี่ยเบิ้งพุณคุณจนได้ขาดเน่า,นาล่างจากที่เบิง้งจนตัวเลยตอนนี้บัวก,ก็ชิบหาแนวกินเนาะเพราะว่าอยากกินเผาแห้งตอนนี้ก็พาก,กันมาสือย่ำลูกเสีนกินหลังจากแต่ย่ำบัวก,ก็ชิพาลูกซ่ามาเบิ่งป่าอยู่ในน้องเนาะ ตอนนี้ก็มายืนเบิ่งหนองเกือป่าเนาะเดี๋ยวสิลองให้ฟังเสียงบรรยากาศเกือป่าเออจะดีเมีด้อป่าบ่าจะดีมีแยพูนก็ได้หลังจากเกือป่าแล้วพอก็มานาั่งหลินเนาะเพราะว่าบุหูชิไปนั่งนีไในั่นงไปนั่งมาน้องก็ถามว่าเบิงบ่งมะป่าเดี๋ยวสิจับขึ้นมาให้เบิง่ง นองซ่องคนก็พากันตักแล้วเนาะเบิงพูดเพิ่นตักตักได้ข้าวหนึ่งวานาก็โทรมาว่าให้เมื่อพอมูซิพากันไปห่างีนะ้เนาะตอนนี้เขาก็มาหอดรถแล้วเนาะและแม่เพิ่นกําลังเปลี่ยนสุดให้ลูกสาวเนาะแต่ว่าไปหอดหางเขากับบริษัทายิบํำน้องเพราะว่าลูกสาวคอยนอนหลังจากออกมาแต่ห่างแล้วพอวก็ได้มาแวะตลาดแหล่งอีกเนาะทางเมื่อฟาร์มมือหนีก็มวนอยู่เนาะ แต่ว่าตอนุดท่ายพอคอยโดนเทเนาะเพราะว่านามีเบียกดวนเนาะพอคอยก็เลยเด้มาขี่กระบะน้ำกันแบบอัดกันโคดแนนเลยตอนนี้ก็มาหอนหองแล้วเนาะจนเหมือดพออก็นั่งอัดกันอยู่ถ่ายกระบะจนได้เปิดผ้าถ่ายเนาะเพราะว่ามันขับเกินแหงนี่เนาะสภาพตอนหอนหองเบิ้งคอยก็ชิดใต้พอคอยเลยเก็บเกบ อ่อนทองก็อนอนำนี่จะเป็นเครื่องตัวซื้อมาจากห้างแล้วก็ซื้อมาจากตลาดเนาะชิปนี้ก็ชิจบเพียงสำนีนะเนาะไฟเบองคชิปนี้มาจนจบก็ขอขอบใจเนาะ